ทำอะไรกินดีพี่น้องเอ้ยปูนา ลาบอ่อมบ่ อ่อม อ่อมแซ่บๆบ่ปาน ปูเด้อพี่น้องเอ้ยแกะเด้อดิ แกะตำเอาเนื้อมันพี่น้องเอ้ย จะตำตำเอาเนื้อมันเอาน้ำเอาเนื้อมันดีแล้วก็เดี๋ยวก็ดองมันพี่น้อง มันมันอย่างงี้เดี๋ยวแกะก็ดองใส่พี่น้องเอ้ย แกะน้ำมันใส่พี่น้อง แกะน้ำมันใส่ก็เดี๋ยว ตำดีๆแล้วเอานั่นพี่น้องเอ้ย บีเอาน้ำมันลงไปเดี๋ยวจะ ลาบลาบพวกอ่อมเด้อพี่น้องเด้ออ่อมบ่ของแซ่บเนาะ พอได้น้ำปู เรามีได้น้ำปูแล้วเราก็ ได้ได้น้ำปูแล้วที่นี้เราก็เอากระดองแกะมันมันพี่น้องมาใส่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เราตำเครื่องแกงไว้ เอาลงเลยพี่น้อง เอาเครื่องแกงลงเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็คนไปเรื่อยพี่น้องเราเปิดไฟเราคนไปเรื่อยพี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปพี่น้องเลย เดี๋ยวเราปรุงเลยพี่น้อง เราก็ใส่ผงนัวไปเลยพี่น้องใส่ผงนัวไป ใส่น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยดูต่อไป ใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อยพี่น้อง หอม เราเคี่ยวไปเลยพี่น้องเคี่ยวให้ เคี่ยวไปเรื่อยพี่น้องคนไปเรื่อยให้มันอัน เราจะใส่ตะไคร้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้พร้อมพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยพี่น้องเคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยพี่น้อง ดูลงไปพร้อมพี่น้องเคี่ยวไปเรื่อยพี่น้อง เคี่ยวให้มัน แตกมันเลยพี่น้อง เดือดละพี่น้องก็แตกมันละพี่น้อง หอมๆเลยพี่น้องเหลืองๆน้ำมันได้อพี่น้อง น้ำมันเด้เหลืองๆพี่น้องเลย โอ้ อืมเนื้อปูพี่น้องเลยบักหลายเลย ที่นี่เราจะใส่อัน ใส่ผักเลยพี่น้อง ซีลาวพี่น้อง หอม อัน ใบแมงลักพี่น้อง ใส่ผักกระแยงพร้อมพี่น้องสักหน่อยใส่ผักกระแยง ใส่พริกหยวก ใส่พริกหยวกไปสักสามเม็ดพี่น้องเอาที่นี่ลองเบิ้ง พี่น้อง สูตรพี่วันอืม ออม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 ปูพี่น้องอืมลองเบิ้ง อืมให้เขาเดือดเลยพี่น้องเลยที่นี่ อืมให้เขาเดือดพี่น้อง คนไปเรื่อย ตามด้วยอัน ตำด้วยข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ เอาข้าวคั่วให้มันข้นๆจังหน่อยพี่น้องข้าวคั่ว สักสองช้อนพี่น้อง สองช้อนกับพ่อพอแล้วพี่น้องเอ้ย ข้นแหละ เราจะเคี่ยวไปเลยพี่น้องเคี่ยวให้เขานัวเลยสิพี่น้อง หอม โอ้โถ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  เคี่ยวไปเลยพี่น้องให้มันเขานัวแซ่บ โอ้ยสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เนื้อเนื้ออ่อมเนื้อปูพี่น้องข้นๆเลยพี่น้องหอมๆน่าทานไหมจ๊ะ โอ้แซ่บๆ แกงอ่อมปูนาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ อืมมีผักกาดขาวมี พี่น้อง แกงอ่อมปูนาพี่น้องเอ้ย รสแซ่บๆสูตรพี่อ้วน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ได้อ่อมปูพี่น้องเอ้ย อ่อมปูอ่อมปูนาพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยนัวๆโอ้ น่ากินบ่พี่น้องเอ้ยอืมพี่น้อง เอาเบิ้ง โอ้ยอย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อ่อมปูข้นๆเลย ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว แซ่บๆโอ้ ผักกาด ผักกินพี่น้อง อันมะเขือ พริกหยวกพี่น้อง มามามาพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ยเลยพี่น้องเลย ข้าวเหนียว โอ้ อ่อมปูอ่อมปูพี่น้อง อืม คักขนาดพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเลย หอมพี่น้องหอม หอมผักกระแยง อืม ปลาโค อืมพี่น้อง โอ้โหโหโห อืม กลับหลายพี่น้อง อืม อืมจับจับเดี๋ยวร้อนๆพี่น้อง โอ้โหลูกโดดเบิ้ง ลูกโดดเบิ้งพี่น้อง จดจัด อืม โอ้ย หอมปูนี่แซ่บ พี่น้องแซ่บคัก แซ่บขนาด หอมครับพี่น้องเลย แซ่บนัว อืมพี่น้อง สุดยอด ข้าวเหนียวตุ้ยไม่ได้น้อยพี่น้องซ้อนตักแซ่บกว่า อืม เยี่ยม อืม สุดยอด สุดยอดความแซ่บพี่น้อง ทำบักหลายไว้พ่อแม่กินน้ำพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผู้เฒ่ามากินน้ำเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวจะได้ลาเลยพี่น้องเลย ลาบปูอ่ะอ่อมปูพี่น้อง เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวผู้เฒ่ามากินน้ำพี่น้องเดี๋ยวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเลยเราลำรวยกันทุกคนทุกความร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับ